ต่อมลูกหมากโตนะคะอันนี้คืออันนี้ของเราแล้วมีก้อนของเราสองก้อนอย่างเงี้ยนะคะมันจะคล้ายๆมันขยายตัวขึ้นแล้วก็มันจะบีบกับเส้นเลือดของเราที่มัน ส่งฉี่ส่งอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ ตัวสองก้อนเนี่ยมันพองขึ้นแสดงว่ามันเกิดการอักเสบจากในตัวดังนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องไตนะคะหรือกินน้ำน้อยหรือชอบกินของเผ็ดจัดเนี่ยหรือกินอะไรร้อนๆพวกหวานๆเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เกิดการอักเสบของต่อมนะ ก็งดของที่แบบรสจัดนะคะพวกเผ็ดจัดหวานจัดเค็มจัดหรือพวกอาหารหวานๆต้องงดหรือว่าพวกหมูกระทะความมันเยอะๆไขมันเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ต้องไปกินอาหารที่ลดความร้อนกับร่างกายเช่นน้ำมะพร้าวบัวหิมะนะคะหรือว่าผักใบเขียวต่างๆที่ มันไม่ร้อนนะคะงดใบกะเพราใบกะเพรานี่ร้อนนะคะขิงร้อนก็งดแต่ให้ไปกินพวกเย็นๆพวกใบตำลึงนะคะผักกาดผักบุ้งแบบนี้แทนนะคะแล้วก็ถ่ายพิษด้วยถ่ายพิษของเสียทั้งระบบร่างกายด้วยก็กินภู่หลานได้เลยนะคะคนเป็นต่อมลูกหมากเนาะ